สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่น ก็คือ 1 กับ 7 ตัวรองก็คือ 9 กับ 5 นะ 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 7 ก็ 7 0 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 3 1 7 7 9 1 5 7 9 1 5 7 7 9 3 จับคู่ก็ 1 5 5 1 1 7 7 1 1 9 9 1 9 5 5 9 9 7 7 9 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นิเคอิบายตัวเด่นก็ 5 กับ 7 ตัวรองก็คือ 1 กับ 3 5 0 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 3 5 7 1 3 3 7 1 1 1 9 3 9 7 1 นะคะ จับคู่ก็ 3 1 1 3 3 5 5 3 3 7 7 3 7 5 5 7 7 1 1 7 อย่าลืมเช้ากับบ่ายซื้อด้วยกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ เฮงๆปังๆค่ะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ เลขมันทำออกมาได้แบบนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ